M Channel ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทเมเจอร์กันตนาบรอดแคสติ้งจำกัด เราคือช่องภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างต่อเนื่อง โดยเรามีความพร้อมในด้านเนื้อหาของภาพยนตร์ที่หลากหลาย ครบทุกแนวจากทั่วทุกมุมโลกมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ฮอลลีวูด ภาพยนตร์เอเชีย ภาพยนตร์ไทย จากประสบการณ์และความชำนาญในการผลิตรายการและภาพยนตร์ที่ทำให้ M Channel เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมโทรทัศน์ดาวเทียม ซึ่งเรามีความพร้อมในการผลิตเนื้อหาที่มีคุณภาพ และมีความคมชัดในระดับสูงอีกด้วย จากความสามารถในทุกด้านของ M Channel เราพร้อมแล้วที่จะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์เนื้อหาภาพยนตร์ และรายการที่มีคุณภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ให้ก้าวสู่ผู้นำแห่งยุค Digtal TV